ผู้ชนะสิบทิศ ตอนที่ 7 ยามมังตรามุตอนที่ 2 นางนันทวดีเทียบสำรับแล้วคอยปรนนิบัติบิดาอยู่ แต่ท้ากยอดินนั้น ยังคงถนอมยศ ไม่ได้เรียกเจเด็ดเข้ากินร่วม มังตราเห็นอาการรู้ทันแล้วคิดน้อยใจ จึงพูดเปรยกับเจ้าบ้านว่า ข้าพเจ้ามีความสังเวชเจเด็ดนัก ที่ดูเศร้าหมองผิดกว่าครั้งอยู่ร่วมวัง แม้นข้าพเจ้ามีบุญสมคิด จะขัดราศีเจเด็ด อันบัดนี้เสมอพนักงานผู้น้อยเสมัยให้สมกับเป็นพี่และเพื่อนตาย และเพลานี้ ข้าพเจ้ายังอิ่มอยู่ เชิญท่านอากับสอพิญญารับประทานก่อนเถิด ข้าพเจ้าหิวเมื่อใดก็จะกินด้วยเจเด็ด ทักยอดินแจ้งน้ำพระทัยพระราชบุตร ก็ท้วงมังตราไว้แล้วเรียกเจเด็ดเข้าร่วมสำรับด้วย ตั้งแต่บัดนั้นมาทักยอดินก็เกรงใจเจเด็ดยิ่งขึ้นกว่าเก่า เมื่อถ้อยทีถ้อยสำราญกันแล้วเจ้าสอพิญญาก็ลากลับ และความชอกช้ำเป็นรอยปรากฏอยู่กับอกทักยอดินก็พาพระราชบุตรไปส่งด้วยเห็นเวลาค่ำแล้ว มังตราจะจากก็ฉวยมือเจเด็ดมาแล้วว่า วันนี้ ข้าพเจ้าเห็นแต่หน้าท่าน มิได้นั่งสนทนากันให้สมที่นานพบ ต่อเพลาวันพรุ่งวันรืนลงเมื่อใด จึงจะมาหาพี่ท่านอีก เจเด็ดสั่งความทุกข์สุขของตัวไปบอกมารดา แล้วมังตราก็ลาไปคงเหลือแต่ธิดาทักยอดินกับเจเด็ดยังคุยกันอยู่ นางนันทวดี ก็ปรารภถึงการเมื่อกลางวันกับเจเด็ดว่า มังตราพระราชบุตร ไม่ควรจะทำเอาตกใจเปล่า บอกกล่าวซะก่อนโดยดีแล้ว ฉะไหนความจะเป็นดังนี้ แต่เป็นทางดีของท่าน ที่คนในบ้านนี้ จะได้ทราบถึงความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับพระราชบุตร แล้วนางพูดทีล้อว่า เสียดายที่ข้าพเจ้าเกิดมาเป็นหญิง แม้นเป็นชายแล้ว ก็จะฝากตัวเป็นข้าของพี่ชายราชโอรสพระเจ้าอยู่หัวไว้ ป่าเบื้องหน้าจะได้พลอยมีหน้ามีตา เพราะอาศัยชื่อว่าเป็นข้าของท่านเจเด็ดบ้างเจเด็ดถ่อมคำสนองคำนางว่า อันข้าพเจ้าว่าข้างมีบุญก็เหมือนกาฝากขึ้นบนต้นไม้ใหญ่ รากหาได้อย่างลงดินเอง จะเป็นที่พึ่งแก่ใครนั้นหาได้ไม่แล้ว แลอย่าว่าแม้แต่จะมีกำลังให้ใครมาพึ่ง เพียงแต่จะรับใช้มารดาตน บุญยังไม่มีพอที่จะทำได้ อันหน้าตาพอมีอยู่บ้างทุกวันนี้ ก็เพราะได้พึ่งใบบุญท่านขุนวัง และได้รับความกรุณาจากแม่นางนันทวดีนายท่านดอก จึงพอประทังความรู้สึกให้เห็นว่า โลกยังเป็นที่น่าอยู่ นางนันทวดีได้ฟังเจเด็จรำพันถึงมารดา มิอาจอดใจไม่ให้สงสารได้จึงว่า ข้าพเจ้าพิจารณาท่าน ถึงหากไม่กำพร้าก็เหมือนกำพร้า และอย่าว่าข้าพเจ้าล่วงเกินเลย นอกจากมารดาท่านแล้ว ซึ่งท่านพรากจากวังมานี้ จะมีความคิดถึงผู้ใดอีก จะเด็ดนิ่งเสียหาบอกไม่ นางนันทวดีเห็นจะเด็ดนิ่งก็เกรงใจ ไม่อาจไต่ถามประการใดต่อไป ยกเรื่องอื่นมาสนทนาอีกครู่ พอข้ามจัดลง จะเด็ดเกรงไม่งามจึงลากลับ ธิดาทักยอดินหน่วงเท่าใดก็มิได้ฟัง นางนันทวดีก็อยู่ข้างเสียน้ำใจ ฝ่ายสอพิญญากลับมาถึงที่พักแล้ว เพียรสงบใจเท่าใดก็ไม่คลายแค้น ถ้อยคำของมังตรา เสมอหอกชัดค้างไว้ในหู ตรงที่ถูกย่ำยีเล่นต่อหน้านางนันทวดีนั่นสิซ้ำร้าย คิดขึ้นได้เพลาใดแล้ว ความอายผุดขึ้นทุกขุมขน ครั้นจะฮึกหาญตึงตังก็เกรงแก่ศักดิ์พระราชบุตร ความแค้นมังตราเกิดขึ้นเท่าใด ก็ยิ่งเกิดความมั่นหมายนางนันทวดีมากขึ้นเท่านั้น ทั้งนี้โดยสอพิญญาเล็งเห็นว่า แม้นละนางไปให้พ้นมือแล้ว ต่อไปเบื้องหน้า เกรงว่าจะดูนางไม่เต็มหน้า วิตกเสียว่า นางจะนึกเย้ยเรื่องราวที่เกิดเมื่อกลางวันอยู่ในใจ เจ้าสอพิญญาคิดอ่านทางทั้งปวงแล้ว ไม่เห็นทางใดจะเหมาะกว่าปูนบำเหน็จให้เจเด็ดเป็นสื่อ ด้วยเจเด็ดเข้าถึงนางทุกเวลา จะพบปะค่ำคืนก็ไม่อื้อฉาวเหมือนตัวสอพิญญาไปเอง คิดดังนั้นแล้ว เจ้าสอพิญญาลุกขึ้นเรียกเจเด็ดเข้ามาสนทนา ปรับทุกข์ถึงความเมื่อกลางวัน แล้วแซงทำเหมือนหนึ่งไม่ได้ผูกใจโกรธพระราชบุตร ได้พูดกันช้านาน จนคะเนว่าเจเด็ดวางใจ ว่าไม่มีใจแค้นตอบมังตรา แล้วเจ้าสอพิญญาก็ถามเรียบเคียงว่า ข้าพเจ้าประมาณถ้อยคำและสติปัญญาท่าน เห็นหลักแหลมอยู่ และซึ่งท่านทำราชการอยู่ในกรมวังเพียงชั้นพนักงานผู้น้อยนี้ เหมือนแก้ว ถูกทอดกลิ้งอยู่จมโคลนข้าพเจ้าได้ไหว้วานในอันดับที่อยู่ร่วมกันนี้ เป็นที่ถูกใจอยู่ครั้นจะบำเหน็จท่านเป็นเงินทอง ก็เกรงจะต่ำกว่าความดี จึงขออุทิศตัวเป็นผู้อุปการะท่าน หากท่านจะพึงใจตามข้าพเจ้าไปรับราชการณเมืองหงสาวดีแล้ว ก็จะเลี้ยงให้ถึงขนาด เจเด็ดได้ฟังก็เฉลียวคิดด้วยปัญญา รำพึงคำสนทนาแต่ต้นมือมาแล้ว ก็สำนึกว่า เจ้าสอพิญญาคงไม่มีไมตรีต่อตัวโดยสุจริต แต่ประสงค์จะล้วงความให้แจ้ง เจเด็ดจึงแซงทำเป็นโสมนัสต่อถ้อยคำสอพิญญาว่าอย่างที่สุด สอพิญญาไม่คิดว่าตนจะเป็นฝ่ายต้องกล ก็บอกความในใจให้ทราบว่า ตัวนั้นพึงใจนางนันทวดี เจเด็ดแจ้งแล้ว ความที่ไม่เคยชังน้ำหน้าเจ้าสอพิญญาก็กลับชังขึ้น เกือบจะรู้แก่โมโหพุ่งออกไปแล้ว แต่มายั้งคิดได้ว่า หาใช่กิจการอันใดของตัว จะพูดไปใหญ่ให้ผิดใจกันเสียเปล่า และประการหนึ่ง จะเด็ดใคร่จะดูใจนางนันทวดี ว่าจะรักเจ้าสอพิญญาอยู่หรือ จึงรับคำเอา เจ้าสอพิญญาปลื้มใจเป็นที่สุด เข้าลูบหลังแล้วว่า แม้นท่านเอาธุระข้าพเจ้าสำเร็จแล้ว จะแทนคุณให้ถึงขนาด จะเด็ดแซงประจบว่า ข้าพเจ้ารับท่านนั้น โดยไม่อยากขัดที่ได้ออกปากวาน จะหวังเอารางวัลสิ่งใดนั้นหาไม่ได้ ฉะนั้น ท่านจงอย่าได้กล่าวถึงเรื่องราวที่รางวัลกับข้าพเจ้าอีกต่อไปเลย รุ่งขึ้นเพลากลางคืน คนในบ้านสารวนกับงานอื่นอยู่ จะเด็ดได้โอกาสปลอดอยู่กับนางนันทวดีโดยลำพัง จึงกล่าวกับนางนั้นว่า บัดนี้ข้าพเจ้ามีความกังวลใจคิดไม่ตกอยู่อย่างหนึ่ง คือได้รับหน้าที่เป็นพ่อสื่อ นำธุระรักมากล่าวแก่ท่าน แต่ข้าพเจ้าจะบอกบัดนี้เล่า ก็ไม่แจ้งว่าอารมณ์ท่านเป็นประการใด เพราะฝ่ายที่วานข้าพเจ้ากำชับไว้ว่า ให้พูดจาเบี่ยงบ่าย จนท่านอารมณ์ดีแล้ว จึงค่อยบอกความในใจแห่งเขา ฉะนั้น ถ้าบุตรนายท่านเอ็นดูข้าพเจ้า จะให้ธุระที่รับปากเข้ามาสำเร็จลงโดยง่ายแล้ว ก็วานบอกข้าพเจ้าด้วยว่า อารมณ์ท่านบัดนี้เป็นประการใด นางนันทวดีไม่คิดว่าจะมีคนพูดตรงจนหน้าหมั่นไส้อย่างจะเด็ด ก็ประหลาดใจและอายเป็นที่สุดแล้ว แต่ด้วยความอยากรู้จึงตอบไปห้วนๆว่า ใครวานท่านมาก็บอกเถิด จะต้องมาฟังอารมณ์ข้าพเจ้ากลใด จะเด็ดจึงว่าถ้ากระนั้นก็ดีแล้ว ข้าพเจ้าจะได้บอกเสียให้หมดธุระพ้นอกไปเสียที แล้วเจเด็ดก็กล่าวต่อไปว่า เจ้าสอพิญญาวานให้ข้าพเจ้ามาบอกท่านว่า เขารักท่านเหมือนจะกลืนเข้าไปในกลางทรวง และเขาให้ข้าพเจ้าคอยฟังท่านด้วยว่า ยังจะมีไมตรีจิตกับเขาบ้างหรือไม่ อันหนึ่ง ถ้าท่านปฏิเสธแล้ว อนุชาพระเจ้าหงสาวดีกำชับให้ข้าพเจ้าสังเกตว่า ท่านปฏิเสธ ด้วยเชิงชั้นมารยาเป็นกลหรือมิใช่ ฉะนี้นางจะกล่าวรับหรือกล่าวปฏิเสธก็กล่าวเถิด ข้าพเจ้าจะได้สังเกตกิริยาท่าน ตามที่เขากำชับมา นางนันทวดีได้ฟังเจเด็ดเจรจาเหมือนหนึ่งคนหาวิญญาณไม่ ก็โกรธจนไม่อาจกล่าวความอย่างใดออก ลุกสะบัดขึ้นแล้วจะเดินหนี เจ้าหนุ่มรีบยืนขึ้นขวางหน้าไว้แล้วว่า ข้าพเจ้าเป็นคนโง่ เพียงเห็นกิริยาบุตรนายท่านเท่านี้ ยังมิอาจเข้าใจถูกว่าโกรธโดยน้ำใสใจจริงหรือมารยา ฉะนั้น จึงจะพูดให้กระจ่างว่า ทั้งนี้ท่านโกรธโดยใจจริงหรือ และข้าพเจ้าจะได้ไปบอกเจ้าสอพิญญาดังนั้น นางนันทวดีร้องไห้เพราะมากน้ำใจแค้นแล้วว่า จะเด็ดเอ่ย ข้าพเจ้าเป็นศัตรูคู่อาฆาตของท่านมาตั้งแต่ครั้งใดเล่า จึงกล่าวก้ำเกินเอาเหมือนเป็นทาสปากชักจูงให้เดินทางผิดแล้วมิหนำ ยังจะเย้ยเหมือนข้าพเจ้าเป็นคนสัญชาติชั่ว ฟังใครบอกรักแล้วก็ต้องอารมณ์สมใจตัว แต่ยังรักษาสมบัติของคนชั่วไว้ คือกระทำมารยาประหนึ่งมิลงใจชอบ ข้าพเจ้าได้เคารพท่านแน่นแฟ้น เขียนด้วยมือแล้ว ก็อยากจะบูชาไว้ด้วยมือ ถึงท่านจะย่ำยีข้าพเจ้า อย่างใดก็ไม่คลายที่เคารพนับถือนั้นเสีย แต่ถึงกระนั้น ความรักตัวมีอยู่ ซึ่งจะยอมให้ท่านเหยียบย่ำเล่นนี้ได้ ไว้ท่านละการพูดชนิดนี้เมื่อใด เราจึงค่อยสนทนากันใหม่ และบัดนี้ขอท่านจงหลีกให้ข้าพเจ้าไปเถิด คนทั้งปวงไม่รู้เห็น ยืนจังก้าอยู่ดังนี้ ก็จะเข้าใจเป็นอื่น เจ้าพนักงานวังหัวเราะแล้วว่า ได้รู้มานานแล้ว ว่าวิสัยหญิงนี้ถึงจะมีปัญญาเฉียบแหลมสักเท่าไร สติก็ยังอ่อนอยู่ ผิดใจนักก็ถือแต่วู่วามมิได้คิดอื่นลบล้าง นางนันทวดีก็ว่าท่านนั้น เขารู้จักกันสิ้น ว่าช่างเจรจา แลที่เป็นแม่สื่อเรื่องนี้นั้น คิดว่าเรารู้ไม่ทัน หรือว่าจงใจจะหยามกันเล่น โดยแสร้งทำเป็นโง่ ข้าพเจ้าจะถูกเป็นคนหย่อนสติด้วยเหตุใด จะเด็ดตอบว่าการใดเป็นหน้าที่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าก็คิดเป็นหน้าที่ มิได้เอาเหตุอื่นมาปะปนคิด เหมือนที่เป็นสื่อสอพิญญามาวันนี้ ก็มาโดยหน้าที่ ที่เป็นคนคอยให้ความสะดวกแก่ท่านราชทูต แม้นข้าพเจ้าขัดเขาเสียแล้ว ไหนสอพิญญาจะบอกความนางโดยสะดวกได้ บัดนี้ข้าพเจ้าทำหน้าที่ผู้ให้ความสะดวกแก่สอพิญญาครบถ้วนแล้ว ยังเหลือแต่หน้าที่ของตัว ซึ่งยังไม่มีช่องจะออกปาก แต่ท่วงทีพูดไปจะไม่เหมาะแล้ว ธิดาทักยอดินสงสัยใจนักถามว่า หน้าที่ของท่าน มีประการใดเล่า หรือว่าที่ได้พูดไปแล้วยังทำให้ข้าพเจ้าเจ็บใจน้อย จะว่าอย่างใดให้ยิ่งไปกว่าอีกหรือ จะเด็ดว่าในหน้าที่เป็นผู้สุจริตกับท่านขุนวัง ข้าพเจ้าจะขอทัดทานท่าน ถ้าท่านจะรับรักของทูตมอญ แหล่ข้าพเจ้า พอใจในหน้าที่หลังนี้มากกว่าคราวแรก จึงหมายใจไว้ว่า ถ้าหากท่านยอมรับรักสอพิญญา ตั้งแต่ข้าพเจ้าบอกท่านคราวแรกเมื่อครู่นี้แล้ว ข้าพเจ้าจะนำความนี้ไปฟ้องบิดาท่าน หากบิดาท่านไม่ติดใจชำระแล้ว ข้าพเจ้าก็จะชำระทางฝ่ายเจ้าสอพิญญาเสียเอง นางนันทวดีคลายโกรธแล้วถามว่า ซึ่งท่านมาเจรจาแทนปากเจ้าสอพิญญานั้น ไม่ได้รับเข้ามาด้วยความสมัครใจดอกหรือ จะเด็ดว่าจริงแล้ว ซึ่งข้าพเจ้าจะใจดำอำมหิตกับตัวเอง ด้วยการชักจูงบุตรนายท่านให้ไปใฝ่กับชายอื่นนั้นทำไม่ได้แล้ว และข้าพเจ้าจะเป็นสื่อท่านให้แก่ใคร ผู้นั้นก็ชอบแต่จะต้องเป็นคนที่ข้าพเจ้ารักเสมอกับที่รักตัวเอง นางนันทวดีฟังเอาว่าเจเด็ดพูดเป็นในก็ยินดีแล้วเจ้าหนุ่มถามว่าการนี้ท่านเห็นควรจะให้ข้าพเจ้าตอบสอพิญญาอย่างไร ธิดาทักยอดินว่า สุดแต่ท่านเห็นชอบเถิด เจเด็จจึงกลับไปหาสอพิญญา ครั้นจะบอกตามกิริยานาง เกรงทูตมอญจะเสียน้ำใจ จึงพูดคลุมไว้ว่า นางอ้ำอึ้งอยู่ แต่ท่วงทียังไม่แลเห็นช่องเป็นต่อ สอพิญญาไม่รู้ใจเจเด็จ ขอบใจแล้วว่า เมื่อท่านช่วยเราก็ปิติว่าคงสมคะเน ส่วนจะช้าหรือเร็วนั้น ฝากไว้กับความพยายามของท่านด้วย เจเด็จนิ่งเสียไม่ตอบความใด